มันกลับหัวกลับหางไหมคะน้องๆ พี่ตั้งแนวนอนไม่รู้น้องๆเห็นกันหรือเปล่าค่ะ มาแล้วยังงงๆอยู่เลย โอ้ยเร็วมากเลยอะ ฮัลโหล ฮัลโหล รูปกับหัวกับหางไหมคะ อ่านไม่ทันเลยอะ ตอนนี้รูปตีลังกาอยู่หรือว่า หรือว่าปกติคะ กลับหัวใช่ไหมคะ มันกลับหัว เดี๋ยวก่อนนะคะ